เออท่านคะถ้าจะแรงเดี๋ยวเราเก็บไว้แรงหลังๆก็ได้นะคะนี่หวาดกลัวว่าจะโดนเรียกกันทั้งไทยรัฐเลยนะคะ
ครับครับ
อ่ะ เอาสองนาทีซอฟๆก่อนหรือหรือท่านจะตั้งเลยก็ได้นะคะเชิญค่ะ
ครับ ครับพรรคเสรีรวมไทยครับขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาร่วมรวมพลังสร้างชาตินะด้วยการแก้ปัญหาประเทศไทยด้วยนโยบายหกจุดนะครับจุดแรกก็คือหยุดความยากจนลดความเหลื่อมล้ำนะครับจะทำให้พี่น้องประชาชนมีที่ทำมาหากินมีที่ดินเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ปลดหนี้ประชาชนทั้งในและนอกระบบนะครับให้เรียนฟรีจนถึงปริญญาตรียกหนี้กยศตลอดจนมีบัตรประชาชนใบเดียวเนี่ยรักษาได้ตลอดนะครับต่อมาหยุดที่สองคือหยุดคอร์รัปชันนะครับเอางบประมาณของประเทศกลับคืนมาก็จะมีการยกเลิกพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการทุจริตฉบับปัจจุบันนะฮะเอากรรมการที่มาจากคสชเนี่ยนะฮะออกไปให้หมดนะครับ แล้วก็ กำหนดกติกามาใหม่นะฮะมันจะได้แก้ไขปัญหาไอ้ ไอ้บอลลูนลอยฟ้านะครับ จี ที สองร้อยนะครับอุทยานราชภัฏแม้กระทั่งนาฬิกาจริงที่หาไม่เจอเดี๋ยวเสรีจะหาให้นะครับอยู่ที่สามก็คือหยุดปัญหายาเสพติดขจัดผู้มีอิทธิพลให้สิ้นซากนะครับ เรื่องนี้ไม่มีใครสู้ผมหรอกนะครับกำนันเปาะนะครับปอประตูน้ำอะไรต่างๆผู้มีอิทธิพลยิ่งใหญ่ถูกเสรีจัดการหมดพวกชื่อปอชื่อปอเนี่ยแพ้เสรีทุกคนนะฮะ นะครับสี่หยุดเผด็จการปฏิรูปทหารมีการแก้ไขบริหารราชการกระทรวงกลาโหมนะครับ นะรายละเอียดจะไม่ต้องพูดกันนะครับมีการลดหน่วยต่างๆที่ไม่จำเป็นออกนะครับลดกำลังพลนะครับมันเฟ้อมากเกินไปนะฮะรวมทั้งย้ายกองทัพ ทั้งสามกองทัพออกไปนะครับนอกกรุงเทพนะฮะเอาพื้นที่กลับคืนกรุงเทพมาให้พี่น้องประชาชนนะครับนะสร้างโรงเรียนสร้างสวนสาธารณะนะครับสร้างโรงพยาบาลต่างๆถนนตัดแม่น้ำอีกสายเพื่อน้ำไม่ท่วมนะครับ หยุดที่ห้าหยุดไฟใต้สร้างสังคมสันติสุขสมานฉันท์นะครับมันไม่มีใครทำได้แต่เสรีจะทำให้ดูนะครับนะไม่มีอะไรยากเอาทหารกลับหมดนะครับงบประมาณทั้งหมดให้หน่วยที่ก็มีหน้าที่รับผิดชอบไปดำเนินการหยุดสงครามเส้นสีจะ
ขอขอขอ
สร้างความ
ขอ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 แทรกแทรกนิดนึงค่ะโอ้โหพนมมือเร็วมากเลยค่ะดิฉันเนี่ยนะคะเออแค่สองนาทีเท่านั้นนะคะไทยรัฐไม่รู้จะไปชี้แจงกับหน่วยงานไหนก่อนเลยนะคะ
ขัด อ่าโอเค ครับ
<laughs>